คลิปสามอีกแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องคลิปสาม นะครับก็ทำสัญลักษณ์นะครับให้มันดูน่ารักไปงั้นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรแล้วครับทำอะไรมันแตกต่างบ้าง คือพี่น้องรู้ไหมครับหลายคนเขาประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คิดไม่เหมือนคนอื่น พี่น้อง เราต้องกล้าคิดนอกกรอบเราต้องกล้าคิดแล้วลงมือทำวิธีคิดผ่านวิธีการมาเองสำคัญที่สุดครับ กาแฟที่ผมพาพี่น้องมาทำนะมันเป็นกาแฟที่คนต้องทานทั้งโลกตลาดโลกเจ็ดสิบล้านล้านบาทนะครับ ประเทศไทย สามหมื่น ล้านนะครับ ทั่วโลกทานกาแฟ สี่พัน ล้านแก้วนะครับ ประเทศไทย สี่สิบ ล้านแก้วครับ ตลาดซองตลาดกาแฟซองเป็นตลาดที่น่าจับตามองตอนนี้น่ามากที่สุดเพราะเป็นตลาดที่ใช้รับแขก นี่ครับแขกบ้านแขกเมืองนี่แหละแขกผู้แขกคนนี่แหละที่เข้ามาบ้านท่านแล้วตอนนี้สังเกตไหมครับว่ากาแฟไม่ว่ายี่ห้อไหนท่านจะเอายี่ห้อไหนมาทั้งนั้นนะครับอยู่ในบ้านหลายๆท่านด้วย หลายคนนะครับผมใช้คำว่า พี่น้องรู้ไหมเอางี้คนอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานกาแฟครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดกาแฟครับ มันเป็นตลาดที่ใหญ่มากขอเริ่มต้นก่อนอร่อยก่อนได้ไหม กาแฟขออร่อยก่อนได้ไหมถ้าอร่อยนี่จบครบเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เติมน้ำร้อนนะครับเนี่ยผมก็เติมน้ำร้อน นะครับเนี่ยเช้าๆมันก็พาพวกเราทานกาแฟกาแฟก็เติมน้ำร้อนไปเติมเนี่ยก็อย่าให้เกินครึ่งแก้วนี่ครับของเราหรืออย่าเกินสามส่วนสี่ของแก้ว มันจะหอมมันจะได้บรรยากาศเขาเรียกว่าโรแมนติก โรแมนติกแนวแบบเนี่ยมันหอมแบบ กลิ่นมันเบาๆอ่ะเหมือนอโรมาพี่น้องมันพี่น้องเคยกลิ่นพอเข้าไปร้านกาแฟแล้วกลิ่นมัน มันโชยมาไหม ลมมันโชยมาเนี่ย เรารู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ครับกล่องแบบนี้ครับนี่คือลิขสิทธิ์ของเรา เราทำไปทั่วไทยทั่วโลกครับหนึ่งรหัสทำได้ทั้งโลกเอามันคืออะไร ก็เราเป็นธุรกิจเครือข่าย ใครฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมันฟินขนาดนี้เลยเหรอคุณเอกครับ แล้วผมเล่าเรื่องราวของธุรกิจให้ฟังสั้นๆง่ายๆเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นพูดเอง เช้าก็หกโมง ถึงเจ็ดโมง ก็ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับพอแล้วชั่วโมงเดียว เล่าเรื่องราวเราก็แค่พาคนมาเข้าห้องประชุมครับท่านอยากได้วันละห้าหมื่นไหม จิตผมท่องทุกวันนะครับวันละห้าหมื่นวันละห้าหมื่น พี่น้องที่ได้ฟังผมหรือมีโอกาสได้คุยกับผมผมบอกเลยท่านจะได้วันละห้าหมื่น คำอธิษฐานครับผมใส่คำอธิษฐานและใส่ความเป็นจริงเข้าไปท่านจะได้วันละห้าหมื่นวันละห้าหมื่นชีวิตท่านจะพลิกเปลี่ยน แค่ท่านเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนกับสร้างธุรกิจที่เป็นกาแฟที่คนทานทั้งโลก ไม่มีใครไม่ทาน แล้วเราไปตอบโจทย์กับปัญหาระดับโลกคือระบบขับถ่าย พี่น้อง เดี๋ยวนี้คนทานอะไรเดี๋ยวนี้มันมีไฟบงไฟเบอร์มั้งก็เปล่าล่ะสนใจมั้งไหมเนี่ยระบบขับถ่ายตัวเองเนี่ย โทษนะครับอะไรเขาเรียกอาหารแหมเอาเอาผมพูดหน่อยแล้วกันอาหารแดกด่วนเนี่ยโทษนะครับไม่ใช่พูดคำหยาบแต่พูดให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมาย คนเราทานเนี่ยพี่น้องเด็กอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเป็นเบาหวานแล้วอะ ปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาใหญ่ไปแล้วแต่ต้นเหตุของปัญหาใหญ่มันคือ อุจจาระที่อยู่ในลำไส้ แล้วท่านรู้สึกไหมครับคนที่ทานกาแฟ นาบีอะเวลาถ่ายเนี่ยเขารู้สึกแบบแต่ละรอบที่มันออกมาจะหนึ่งรอบสองรอบไม่รู้แล้วครับขอให้มันออกนะครับมันสุด มันโปร่งมันโล่งสบาย และทุกๆครั้งที่ทานเนี่ยคนก่อนนะคนหน่อยนึงแล้วก็ มันนัวมันอร่อยมัน พี่น้อง คือไม่รู้อะผมอยู่ในกลุ่มติดกาแฟนะ <laughs> ตอนนี้ นะครับเพราะอะไร พี่น้องไปดูงานวิจัยนะครับใครที่ทานกาแฟเกินสองแก้วจะมีเขาเรียกภูมิต้านทานในการดูแลโรคภัยไข้เจ็บมากกว่าคน ที่ไม่ทานกาแฟ พี่น้อง แล้วตลาดกาแฟของเรากลับเป็นตลาดสุขภาพแม้แต่คาเฟอีน ในอาราบิก้าเนี่ยเรายังสกัด เพื่อไม่ให้มีคาเฟอีนเพื่อให้คนที่บอกว่าทานกาแฟแล้วมีปัญหาจบเลย นะครับวันก่อนผมคุยกับพี่คนหนึ่งท่านบอกพี่ไปทานครีมเทียมพี่ครับครีมของเราเนี่ยมันเป็นครีมเทียมจากไอ้มันเป็นครีมจากมะพร้าวพี่ มะพร้าวธรรมชาติไหมครับมะพร้าวลดความอ้วนด้วยนะครับมะพร้าวดูแลผิวพรรณนะครับมะพร้าวช่วยในเรื่องของการเลือดลมไหลเวียนดีด้วยนะครับ สุดยอดไหมครับเราสามสิบหกอินวันอยู่ในนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังคลิปถัดไปครับสุดยอดครับโอกาสมาถึงท่านแล้วครับ